สวัสดีครับ ผมโอทาโร่ อีกเพียงแค่สองอาทิตย์ก็จะถึงบรรยากาศของค่ายความรักผูกพัน สองพันเก้า แล้วนะครับ บรรยากาศของค่ายความรักผูกพันถือเป็นการเฉลิมฉลองของครอบครัวความหวัง ที่เราจะละจากการงานทุกอย่าง แล้วมาอยู่ร่วมกันเพื่อฟังเสียงพระเจ้าอย่างเฉพาะเจาะจง ค่ายความรักผูกพันถูกจัดขึ้นตั้งแต่ปีแรกที่เราก่อตั้งคริสตจักรนะครับ จนกระทั่งทุกวันนี้ก็ ยี่สิบแปด ปีแล้ว ยี่สิบแปด ปีนี่ถ้าเทียบกับอายุของคนก็ถือได้ว่าเจริญเติบโตเต็มที่แล้วนะครับ ถ้าเป็นผู้หญิงก็เรียกได้ว่าสาวสะพรั่งแล้ว ถ้าเป็นผู้ชายก็เรียกได้ว่ากำลังอยู่ในวัยกำยำเต็มที่นะครับ เราจะมาลองย้อนอดีตกันดูนะครับว่าตั้งแต่ค่ายความรักผูกพันจัดมาเนี่ยมีประวัติความเป็นมายังไง เสียงเพลงนมัสการดังกระหึ่มห้องประชุม เสียงตอบสนองเอเมนฮาเลลูยา เสียงเชียร์กีฬาโฮปเกมดังทั่วสนาม บรรยากาศแห่งรอยยิ้ม เสียงหัวเราะ เสียงสนทนาประสาพี่น้อง นี่คือบรรยากาศค่ายความรักผูกพันที่เราชาวความหวังมีกันมาตั้งแต่แรก ค่ายครั้งแรกจัดขึ้นในเดือนตุลาปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ในหัวข้อถวายตัวรับใช้ในคริสตจักร จัดขึ้นที่บางปู มีผู้เข้าร่วมค่ายเพียง ยี่สิบ กว่าคน ค่ายครั้งที่สองจัดขึ้นที่มหาชัยในหัวข้อโตขึ้นกับพระคริสต์ ค่ายครั้งที่สามเริ่มไปไกลขึ้นที่วิลล่านาวิน หาดจอมเทียนพัทยา ในหัวข้อค่ายว่าของประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ ค่ายครั้งนี้เริ่มมีรสชาติ และมีคนร่วมค่ายกว่า สองร้อย คน ค่ายครั้งที่สี่เป็นการวางรากฐานความเชื่อที่ถูกต้องในเรื่องการนมัสการ และยังเป็นการบุกเบิกการนมัสการแนวใหม่ให้กับประเทศไทยในยุคนั้น ด้วยหัวข้อค่ายว่านมัสการด้วยวิญญาณและความจริง ค่ายครั้งที่ห้าจัดขึ้นที่โรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชา ในหัวข้อแสนยานุภาพ คำสอนในค่ายครั้งนี้สร้างความฮึกเหิมและเปี่ยมด้วยพลังในการรับใช้พระเจ้า ค่ายครั้งที่หกเป็นค่ายที่ชาวความหวังเดินทางไกลที่สุดไปถึงมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เป็นค่ายครั้งแรกที่มีสมาชิกจากคอรนอเข้าร่วม และมีชาวค่ายมาร่วมกันในหลักพัน ในหัวข้อค่ายพันธกิจ ค่ายครั้งที่เจ็ดจัดที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒบางแสน ในหัวข้อค่ายยุคสุดท้าย ด้วยเนื้อหาที่เข้มข้นในคำสอนทำให้เราได้รับการปลุกใจให้เร่งรีบทำการของพระเจ้า ค่ายครั้งที่แปดถึงสิบเราจัดกันที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนจังหวัดนครปฐมติดต่อกันเป็นเวลาสามปี ค่ายครั้งที่สิบเอ็ด จัดที่ม.บูรพาบางแสนในหัวข้อค่ายคริสตจักรที่มีสง่าราศีประกอบด้วยสมาชิกชาวค่ายที่สมัครเข้ามากว่า สี่พัน คน ค่ายครั้งที่สิบสองเป็นค่ายครั้งแรกและครั้งเดียวในประวัติศาสตร์ที่พวกเราชาวความหวังเหมารถไฟทั้งขบวนกว่า สี่สิบ ตู้ไปที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นในหัวข้อค่ายว่าปฏิบูรณาการ ค่ายครั้งที่สิบสามเรากลับไปจัดที่มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญศรีราชาในหัวข้อสงครามฝ่ายวิญญาณ ค่ายครั้งนี้ทำให้ที่พักของเราเริ่มไม่พอเพียงเพราะชาวค่ายเริ่มเพิ่มจำนวนมากขึ้นจนต้องไปใช้ค่ายลูกเสือและอาคารโรงเรียนอีกหลายแห่งเป็นที่พัก ครอบครัวความหวังของเราเคยใช้สถานที่แห่งนี้เป็นที่จัดค่ายความรักผูกพันมาเป็นระยะเวลา สี่ ปีนะครับ ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ถึงปี หนึ่งเก้าเก้าแปด นะครับ และปีนี้เราจะกลับมาที่สถานที่นี้อีกครั้งหนึ่ง Ambassador City จอมเทียน พัทยาครับ การมาค่ายแต่ละครั้งนำมาซึ่งพระพรและการฟื้นฟูกลับไปนะครับ และนี่คือตัวอย่างของประสบการณ์ของพี่น้องเราบางส่วนครับ
สวัสดีค่ะพี่น้องหลาลานะคะจากส่วน C อยากจะบอกพี่น้องว่าตื่นเต้นที่จะกลับไปค่ายความรักผูกพันที่ Ambassador อีกครั้งหนึ่ง การกลับไปค่ายที่ Ambassador เนี่ยไม่ใช่เรากลับไประลึกถึงที่เก่าเท่านั้นนะคะ แต่ว่ามันแสดงถึงความรักความผูกพันและเป็นการรวมวิญญาณของคนที่มีความรักผูกพันที่แท้จริง ค่ายปีนี้จึงมีความหมายพิเศษมากจริงๆนะคะ ส่วนตัวก็รอคอยคาดหวังตื่นเต้น แล้วก็เตรียมชีวิตในการอธิษฐานกับพระเจ้า เป็นแฟนพันธุ์แท้ของค่ายนะคะ ไม่เคยพลาดเลย ไม่ว่าจะต้องติดงานหรือสิ่งใดๆเนี่ยก็จะลางาน งานก็คือธุรกิจของตัวเองนะคะ <laughs> ปิดร้านเลยนะสามวันห้าวันก็จะปิดร้านเพื่อไปค่ายทุกปีไม่เคยขาดเลย แล้วมีประสบการณ์ตื่นเต้นกับพระเจ้า ปีที่แล้วนะคะ ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีโอกาสได้คุมโปรแกรมในรอบ มีโปรแกรมหนึ่งที่ประทับใจมาก แล้วปีนี้ก็คาดหวังรอคอยคือการอัศจรรย์ การรักษาโรคข้าพเจ้าทำโปรแกรมในช่วงของการรักษาโรคพบว่ามีคนมากมายหลั่งไหลมา มีความเชื่อ มีการอัศจรรย์เกิดขึ้นเมื่อคณะศิษยาภิบาลอาจารย์นะคะ และพวกเราทุกคนเนี่ยไปค่ายมีความเชื่อร่วมกันระวางมืออธิษฐาน มีคนหายโรคอย่างมากมายข้าพเจ้าอยู่กับคนเจ็บป่วยมากมาย ที่มาอยู่หน้าเวทีสัมผัสตรงนั้น พาลูกแกะไปช่วยกันจูงคนเจ็บป่วยมา แล้วเขาทั้งหลายนั้นก็เดินกลับไปด้วยอาการหายโรคก็ตื่นเต้นแล้วก็คาดหวังว่าปีนี้เราจะไปมีประสบการณ์แบบนั้นอีก ก็อยากให้พี่น้องทุกคนคาดหวังสักหนึ่งสิ่งที่อยากมีประสบการณ์กับพระเจ้าในการไปค่ายครั้งนี้ เชื่อว่าเราจะเจอกันในค่ายทุกคนนะคะ
สวัสดีครับ ชื่อเกรซนะครับ อยากจะมีโอกาสได้แบ่งปันพระพรที่ได้รับจากการไปค่ายความรักความผูกพันในปีที่ผ่านๆมานะครับ ที่ผมได้ไปนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยได้ไปร่วมค่ายถึง แปด ครั้งแล้วนะครับ ตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้รู้จักพระเจ้าจำได้ในปีแรกเนี่ยผมมารู้จักพระเจ้าในช่วงต้นปีนะครับ หลังจากนั้นประมาณ สามหรือสี่ เดือน รู้สึกว่าจะเป็นช่วงเมษาใช่ไหมครับ ก็ได้มีโอกาสได้พี่เลี้ยงมาท้าทายบอกว่า ถ้าอยากรู้จักพระเจ้า ห้าวันเหมือนโตเหมือนเติบโตห้าปีเนี่ยให้ไปร่วมค่ายความรักความผูกพัน ส่วนตัวผมเป็นเด็กต่างจังหวัดนะครับทุกๆปีเนี่ยนะฮะช่วงปิดเทอมเราจะต้องกลับบ้านไปใช้ชีวิตไปใช้เวลากับครอบครัวนะครับผมก็เลย รู้สึกตัดสินใจอย่างมากแต่สุดท้ายก็ตัดสินใจไปค่ายครั้งนี้พอได้ไปค่ายผมได้ร่วมโปรแกรมหลายอย่างพี่เลี้ยงผมได้เป็นสตาฟนะครับผมก็ได้ติดตามพี่เลี้ยงไปเป็นสตาฟด้วยได้เห็นการนมัสการที่ฟื้นฟูมากมีคนหลายพันคนมาร่วมนมัสการอย่างเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันได้เห็นได้ฟังคำสอนจากวิทยากรที่ ทรงคุณวุฒิแล้วก็ได้เห็นถึงการอัศจรรย์ของพระเจ้าในคืนแห่งการอธิษฐานผมเห็นว่าหลายคนเนี่ยนะครับ เจ็บป่วยก็ได้รับการแต่ต้องรักษาบางคนเดินไม่ได้กลับเดินได้ในค่ายเมื่อพี่น้องอธิษฐานเผื่อบางคนมองไม่เห็นกลับมองเห็น และช่วงวันสุดท้ายของในค่ายผมก็เลยตัดสินใจในการถวายตัวกับพระเจ้าเพื่ออยากจะรู้จักพระเจ้ามากขึ้นและขอพระเจ้าใช้มากขึ้นและในปีนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมากเพราะว่าเป็นการจัดค่ายในช่วงตรงกับวันสงกรานต์พอดีใช่ไหมครับในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมจะติดอุปสรรคปัญหาก็คือว่า ผมต้องทำงานแล้วก็จะค่อนข้างลำบากใจในการที่ต้องลางานกับเจ้านายแต่ทุกครั้งผมก็ตัดสินใจไปค่ายทุกครั้งก็เห็นการยกชูกับพระเจ้ากลับมาเห็นการอวยพรจากพระเจ้าในหน้าที่การงานเห็นการถูกโปรโมทมากขึ้นในปีนี้คริสตจักรของเราก็จัดค่ายในตรงกับวันสงกรานต์พอดีเลยผมก็เลยไม่ไม่ต้องลำบากใจเลยในการไปลางานกับเจ้านายก็ฉวยโอกาสในการพาครอบครัวคุณแม่แล้วก็น้องสาวน้องชายไปพักผ่อนที่ค่ายครั้งนี้ด้วยก็เชื่อว่าเขาจะรู้จักพระเจ้ามากขึ้นสุดท้ายนี้อยากหนุนใจพี่น้องนะครับอยากให้คาดหวังกับค่ายครั้งนี้เหมือนกับผมที่ตื่นเต้นมากที่จะไปร่วมค่ายครั้งนี้และเชื่อว่าพระเจ้าจะสร้างพี่น้องผ่านค่ายครั้งนี้และเติบโตกับพระเจ้ามากขึ้นขอพระเจ้าอวยพรและพบกันในค่ายครับ
ก่อนจบรายการวันนี้เรามีคำถามพิเศษเพื่อเป็นการอุ่นเครื่องนะครับ ถามทุกท่านว่าเพลงชีวีเราอยู่ในพระองค์เป็นเพลงค่ายของปีอะไร ถ้าทราบคำตอบแล้วส่งมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ ของรางวัลเป็น ซี ดี อัลบั้ม Worship Unplugged นมัสการสุดใจปลั๊กไฟไม่ต้องเสียบ แล้วพบกันได้ใหม่สัปดาห์หน้า วันนี้สวัสดีครับ
Say a little prayer for you. Combing my hair now.